ส่อเค้าขาเตียงสั่น บอยศิริชัย แอนอรดี ตัดพ้อชีวิตคู่ ลั่นรักสามีคนเดียว
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder mayahotnews update
มีเรื่องให้กระตุกต่อมเผือกกันอีกแล้วนะคะ เมื่อคู่สามีภรรยาหมอลำอย่างแอนอรดีกับบอยศิริชัย ที่เพิ่งจะผ่านแต่งงานไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลตัดพ้อเรื่องราวชีวิตคู่ จนชาวเน็ตนะคะ ชี้เป้าว่ากำลังจะมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าเอ่ย ซึ่งสาวแอนนะคะ โพสต์ข้อความว่าถ้าหนูไม่จริงใจและหนูไม่มั่นคงกับชีวิตมากๆ หนูคงยอมเลือกที่จะแต่งงานขนาดนี้ เพราะชีวิตมันคือชีวิต หนูมีเวลาโสดแค่ไม่กี่วันด้วยซ้ำ หนูก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่เพราะหนูรักเขา แต่ถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนู หนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะ หนูรักสามีหนูคนเดียวจริงๆ และยังได้รีโพสต์บทความสั้นๆที่ว่าชีวิตคู่ คือการประคับประคองกัน เป็นลมใต้ปีกของกันและกัน และแข่งกัน ยอมแพ้คนรักคือการลดอีโก้ของตัวเอง แต่ไม่ใช่ศัตรู จงทนุถนอมกัน ทั้งกาย วาจา และใจ อาวุธของความรักคืออ้อมกอดใช่อื่นใดจะเอาชนะคนรักสักวัน
มิ คิด
เราจะแพ้ ความรักแปรเปลี่ยนได้ทุกวัน บางวันรักน้อย บางวันรักมาก แต่ถ้าความตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกันในวันแรกยังคงอยู่ ชีวิตคู่จะรอด รักนิรันดร์กาลไม่มีหรอก รักกันทุกวัน มันจะเป็นนิรันดร์โดยไม่รู้ตัว ทางด้านบอยศิริชัยสามีของคุณแอนอรดีนะคะ ก็ได้ตัดพ้อโพสต์ได้ลอยบนโซเชียลเช่นกันนะคะว่าไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเราได้มากไปกว่าตัวเรา ดีไม่ดีไหวหรือไม่ไหว คนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง ซึ่งทางด้านทีมข่าวของนายเอนเตอร์เทนนะคะ ได้ต่อสายตรงถึงคนใกล้ชิดของนักร้องหมอลำสาวแอนอรดี ได้รับการยืนยันสั้นๆนะคะว่าสถานการณ์เบื้องต้นระหว่างคู่สามีภรรยาแอนอรดีและบอยศิริชัยนั้นไปตามที่ทั้งคู่โพสต์โซเชียลจริงๆค่ะแอนและคุณบอยนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบางอย่างตนไม่สามารถบอกรายละเอียดได้
เป็น คุณ แต่
ขอให้เจ้าตัวนั้นนะคะออกมาพูดเอง บอกได้เพียงแค่ว่าเหตุเพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้ทั้งคู่มีการโต้เถียงกันเล็กน้อย ก็เป็นปกติของคู่นี้ที่มักจะงอนกันอยู่บ่อยๆค่ะ จึงคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร ถึงอย่างนั้นนะคะ เมื่อตนได้เห็นโพสต์และรู้ว่าทั้งคู่ไม่เข้าใจกันก็ได้เข้าไปหาแอนและบอยที่บ้านค่ะ และพบว่านะคะสถานการณ์ดีกว่าที่คิดเนื่องจากทั้งคู่ยังทำงานด้วยกันได้ค่ะ และเมื่อถามต่อไปนะคะว่าดูจากโพสต์ของทั้งบอยและแอนเหมือนว่ามูลเหตุจะเป็นเรื่องการหึงหวงหรือเปล่า
ค่ะ
โดยเฉพาะนะคะข้อความของแอนที่ระบุว่าหนูรักสามีของหนูคนเดียว และในอินสตาแกรมที่ระบุแคปชั่นว่าหวงก็บอกว่าหวง หึงก็บอกว่าหึง บอบอสรุปคือผิดหยัง นั่นเหมือนว่ามีกรณีบุคคลที่สามหรือเปล่า กับเรื่องนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่าไม่น่ามีอะไร แต่น้องแอนเป็นผู้หญิงตรงๆ มีอะไรก็ชอบพูดออกมาค่ะ แต่ยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะบอยและแอนทำงานหนักด้วยกันทั้งคู่ โดยเฉพาะสาวแอนค่ะ นอกจากงานแสดงหมอลำแล้วนะคะ ยังมีวงดนตรีอย่างอรดีแบนด์จึงมีบางวันที่ต้องเดินสายไปรับงานโชว์กับวง โดยที่คุณสามีนะคะไม่ได้ไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อยากให้รอฟังจากปากของทั้งคู่เองค่ะ